สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ FinSight AI Podcast ที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกแง่มุมของการเงินการลงทุนและเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนโลกในอนาคต วันนี้อยู่กับผม TO ครับ
และมินตราค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง International Business Machines Corporation หรือ IBM ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกเทคโนโลยีสารสนเทศ และบริการด้านคอมพิวเตอร์สำหรับองค์กรทั่วโลก ก่อตั้งขึ้นในปี 1911 มีผลิตภัณฑ์และบริการตั้งแต่ระบบฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ บริการคลาวด์และโซลูชัน AI พวกเขากำลังปรับตัวอย่างไรในยุคเศรษฐกิจและเทคโนโลยีใหม่บ้าง
IBM ในปี 2025 มีรายได้รวมประมาณ 76,500 ล้านดอลลาร์ เติบโตจากปีก่อน 9%กำไรสุทธิอยู่ที่ 9,500 ล้านดอลลาร์ เติบโต 20.9% DE ratio อยู่ที่ 0.6 Price per book value 4.8 PE ของหุ้นอยู่ที่ 24 เทียบกับค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมเทคโนโลยี 26 Dividend Yield ประมาณ 5.0%ราคาหุ้นปัจจุบันซื้อขายอยู่ประมาณ 289.95 ดอลลาร์ต่อหุ้นครับ
บริษัทหลักของ IBM แบ่งเป็นหลายกลุ่มค่ะ Consulting and Services 40%ของรายได้ Cloud and Cognitive Software 30% Infrastructure 20%และ Global Financing 10%แต่ละกลุ่มเติบโตสอดคล้องกับการเปลี่ยนผ่านสู่ระบบคลาวด์และความต้องการเทคโนโลยี AI
เริ่มจาก Consulting and Services กลุ่มนี้เป็นหัวใจของธุรกิจ IBM ให้บริการด้านการวางระบบ IT Business Transformation และ Advisory Solution สำหรับองค์กรขนาดใหญ่ การเติบโตเกิดจากความต้องการปรับโครงสร้างธุรกิจให้เข้ากับดิจิทัลและ AI ครับ
ต่อมาคือ Cloud and Cognitive Software ค่ะ ครอบคลุมทั้งบริการ Cloud AI Platforms และซอฟต์แวร์วิเคราะห์ Data ความต้องการโซลูชัน Cloud และ AI ที่เพิ่มขึ้นทำให้กลุ่มนี้เติบโตอย่างรวดเร็ว IBM มี AI อย่าง Watson ที่ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกและสนับสนุนการตัดสินใจของลูกค้า
Infrastructure เป็นกลุ่มที่ให้บริการฮาร์ดแวร์และระบบ Storage สำหรับองค์กร การลงทุนด้านศูนย์ข้อมูลและ Hybrid Cloud ทำให้รายได้ส่วนนี้ยังคงมั่นคง แม้เติบโตช้ากว่ากลุ่มซอฟต์แวร์ครับ
Global Financing ครอบคลุมการให้สินเชื่อและบริการทางการเงินแก่ลูกค้าองค์กรค่ะ ช่วยสนับสนุนการขายฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ของ IBM
เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Microsoft และ Oracle IBM มีรายได้เติบโต 9%สูงกว่า Oracle 6%แต่ต่ำกว่า Microsoft 12%ส่วนกำไรเติบโต 20.9%ของ IBM อยู่เหนือคู่แข่ง แสดงถึงความสามารถในการจัดการต้นทุนและการปรับตัวด้านเทคโนโลยี
ในด้านเทคโนโลยี IBM นำ AI มาใช้ทั้งใน Cloud Analytics Security และ Automation เพื่อสนับสนุนลูกค้าองค์กรและพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ AI ช่วยลดต้นทุน เพิ่มความแม่นยำ และเสริมประสิทธิภาพการวางแผนธุรกิจ
นักวิเคราะห์มองว่าหุ้น IBM มีแนวโน้มเป็น Buy ตั้งราคาเป้าหมายไว้ที่ 120 ดอลลาร์ต่อหุ้น โดยให้เหตุผลว่าการเติบโตของซอฟต์แวร์และบริการคลาวด์ยังสูง การใช้ AI เพิ่มประสิทธิภาพ และการจัดการต้นทุนที่ดี อย่างไรก็ตาม ยังเตือนความเสี่ยงจากการแข่งขันด้านเทคโนโลยีและความผันผวนในตลาดโลก
ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ IBM ปี 2025 บริษัทที่มีการเติบโตมั่นคง ใช้เทคโนโลยี AI เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนค่ะ
วันนี้หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รู้จักกับ IBM มากขึ้น และเป็นประโยชน์สำหรับการตัดสินใจลงทุน ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม FinSight AI ไว้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ